ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับสืบเนื่องมาจากตอนก่อนและก็ตอนล่าสุดนะครับที่ผมได้ทำการสังเกตนะจากที่ผมได้สังเกตดูเนี่ยว่าตอนที่โกโจเนี่ยมันปล่อยมุราซากิตอนที่มันใช้อากะไปเนี่ยมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับจากที่ผมสังเกตดูเนี่ย ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆไปย้อนแล้วก็มาเทียบกันปอนต่อปอนเลยนะครับซึ่งก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับอาโอะกับอากะกับมุราซากิกันก่อนนะครับซึ่งพลังอาโอเนี่ยจะเป็นการดึงเข้ามาหาตัวนะครับอาคมประจำตระกูลของตระกูลโกโจนะครับที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นนะครับจะมีทุกคนในตระกูลของโกโจนะครับส่วนพลังอากะเนี่ยจะเป็นการผลักออกจากตัวนะครับหรือว่าดีดออกไปนั่นเองก็จะเป็นอาคมประจำตระกูลของโกโจที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นเหมือนกันเนาะในส่วนนี้ส่วนมุราซากิเนี่ยจะเป็นวิชาที่แม้แต่คนในตระกูลโกโจเนี่ยส่วนน้อยคนมากๆนะครับที่จะรู้ถึงวิชานี้นะครับจะเป็นการหมุนทวนและก็ย้อนกลับนะครับคือจะเป็นการนำเอาอาโอะกับอากะมารวมกันนะครับก็จะเกิดเป็นพลังมุราซากิที่มีอานุภาพในการทำลายล้างสูงมากเลยครับเมื่อโกโจเขาได้ปล่อยมุราซากิไปเนี่ยแล้วทิศทางที่มุราซากิมันได้เดินทางไปเนี่ยมันจะลบล้างทุกสิ่งอย่างเลยครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับสามพลังพวกนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับและหลังจากที่ผมเนี่ยได้เห็นสองตอนก่อนล่าสุดนะครับตอนที่โกโจเนี่ยปล่อยมุราซากิไปตอนนั้นที่ไม่มีเอฟเฟกต์ลูกบอลอะไรเหมือนในอนิเมะลูกบอลม่วงๆอะไรอย่างนี้นะครับคือมันจะเหมือนแค่ลมเปล่าๆครับที่พุ่งไปนะตอนแรกผมก็ยังชั่งใจไว้ก่อนนะครับมันอาจจะเป็นมุราซากิแบบใหม่ของโกโจนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมันได้มีการ buff การอะไรมาด้วยนะครับทำให้ประสิทธิภาพมันดีขึ้นมันก็เลยจะเป็นแค่อากาศแบบใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าณตอนนั้นที่ผมคิดนะครับผมก็เลยเนี่ยลองย้อนไปอ่านช่วงแรกๆดูนะครับไปไล่ดูว่ามุราซากิเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ไหมเท่าที่ผมอ่านภาพจำแรกเริ่มของผมนะครับผมก็ว่าผมเห็นเอฟเฟกต์ของมุราซากิอยู่นะครับแต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเมะซีซั่นแรกมันมาด้วยแหละครับจังหวะนั้นนะเนาะเราเลยคิดว่ามันมีเอฟเฟกต์มั้งผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันซึ่งอาโอกับอากะมันก็เหมือนกันเลยครับเราจะมาเทียบกันให้เห็นปอนต่อปอนเลยนะครับณปัจจุบันที่โกโจเขาได้ใช้อากะเนี่ยก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับในตอนล่าสุดนะครับ แต่ตรงนี้น่ะมันก็มีข้อเท็จจริงอยู่นะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้ไกลมากครับเอฟเฟกต์เนี่ยมันเลยไม่มีนะครับเพราะว่ากำแพงกับตัว Sukuna เนี่ยถ้าเราลองสังเกตดูดีๆเนี่ยมันไม่ได้ห่างกันมากนะครับแต่ถ้าเราดูจากตอนที่โกโจเนี่ยเขาใช้อากะในตอนก่อนๆนะครับเราจะเห็นได้ว่าระยะทางมันไกลมากเลยนะครับที่ต้องการจะผลักโทจิออกไปนะครับหรือว่าใส่โทจิไปติดกับบ้านนู่นนี่นั่นอะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่ามันเลยมีเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้นะครับหรือแม้แต่ตอนที่ ปล่อยมุราซากิไปหาโทจินะครับอาจารย์เก๋ๆเขาก็ไม่ได้วาดตรงนั้นให้เราเห็นนะครับถึงการปล่อยออกไปหาโทจินะครับจะมีกับอีกแค่ตอนตั้งท่าแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมาตัดไมค์ทีโทจิก็แขนแหว่งอะไรอย่างนี้ไปแล้วครับแล้วก็จะมีกับซากร่องรอยข้างหลังนะครับจากการทำลายของพลังมุราซากิณตอนนั้นนะครับมันก็ไม่ได้ใหญ่มากมายเนาะ เพราะว่าโกโจเนี่ยเขาใช้เป็นครั้งแรกนะครับ อันนี้เราน่าจะเข้าใจได้ในส่วนนี้นะครับ ส่วนของ อาโอ ที่เราได้เห็นในตอนแรกๆเลยเนี่ย อันนี้มันก็มีเอฟเฟกต์อยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรในส่วนตรงนี้เนาะ ก็ต้องรอดูในซีซั่นที่สองนะครับ น่าจะกระจ่างมากกว่านะ เพราะว่าช่วงย้อนอดีตของโกโจเนี่ยเขาใช้ อาโอ นะครับ ต้องรอดูในเมะซีซั่นสองนะครับว่าเขาจะลง detail อะไรไหม หรือเป็นแค่อากาศโง่ๆเลย เพราะตอนที่ใช้ อาโอ เป็นรอบที่สองเนี่ย ที่สิ่งรอบๆตัวโกโจเนี่ยมันก็มีเอฟเฟกต์เป็นลูกบอลนะครับที่กำลังดึงดูดพื้นซากต่างๆเข้ามาอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้โทจิเขาได้หลบซ่อนนะครับ และส่วนของ อาโอ เนี่ยเราต้องมารอดูในตอนถัดไปนะครับว่าถ้าโกโจเขาใช้ อาโอ เนี่ยในการผลักเข้ามาหาตัวเนี่ยหรือดึงดูดเนี่ยมันจะเกิดเอฟเฟกต์ไหมในการใช้นะครับ ถ้าสมมติเขาใช้ อาโอ แล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์อันนี้ก็น่าจะกระจ่างชัดเจนแล้วนะครับว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์ในการใช้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโกโจเขาใช้แค่มุราซากิกับอากะนะครับ เราต้องมารอดู อาโอ ในตอนถัดไปนะครับ มันอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์ในการใช้งานนะครับ และผู้อื่นเนี่ยหรือศัตรูเนี่ยที่มองเห็นมันก็จะมองเห็นเป็นคล้ายๆกับผมจะยกตัวอย่างนะครับ เช่นฮาคิเกาะในเรื่องวันพีซนะครับ ที่ในเรื่องวันพีซเนี่ยมันจะไม่ได้มาเคลือบดำอะไรที่แขนเวลาจะใช้นะครับ แต่ในเมะเนี่ยเขาต้องเคลือบดำไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคนดูไม่ทราบว่าตัวนั้นๆเนี่ยกำลังใช้ฮาคิในการต่อสู้นะครับ คือถ้าใช้ฮาคิก่อนเนี่ยมันก็จะสามารถซัดกับพวกสายโลเกียที่เป็นสสารชนิดนั้นๆได้นะครับ ก็คือจะสามารถสัมผัสตัวโดนนั่นเอง เรากลับมาที่มหาเวทผนึกมารของเราต่อครับ คือในอนิเมะเนี่ยผมคิดว่าที่เขาต้องลงสีม่วงสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยก็คือเพราะไม่ให้คนดูงงนะครับ และมันก็จะสามารถเข้าใจได้ง่ายมากกว่านะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ จริงๆแล้วมุราซากิเอาอากาศเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีสีอยู่แล้วนะครับ เหมือนกับอากาศเปล่าๆที่อัดอาคมการทำลายล้างอย่างมหาศาลนะครับ ในมุมมองของผู้ต่อสู้นะ จะไม่ได้เห็นเป็นสีๆ แล้วโกโจเองก็เช่นกันนะครับ คือพลังทั้งหมดมันไม่มีสีอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่มีสีจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลยนะครับ คือคิดดูนะเอาง่ายๆนะครับ เหตุการณ์จริงเลยก็ได้ก่อนที่จะถึงตัว Sukuna เนี่ย ถ้าเกิดอิจิจิไม่ได้กางม่านเนี่ย Sukuna มันก็น่าจะรู้ถึงทิศทางการมาของมุราซากินะครับ เพราะว่าอาคมที่ปล่อยมาเนี่ยมันมีมหาศาลอย่างแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่สาเหตุที่ Sukuna เนี่ยพิเรนนำมือมารับคือประสาทสัมผัสของเขาเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปนะครับ ทำให้รับรู้ทิศทางการมาของมุราซากิผิดพลาดไปนะครับ และต้องจำใจตั้งรับการโจมตีนะครับ ตอนแรก Sukuna เนี่ยมันก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากด้วยแหละครับมันก็คงไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนั้นนะครับ ที่มันตั้งมือรับ และ Sukuna มันรู้สึกได้ว่าพลังนี้มันแรงเนี่ย ก็คือตอนมุราซากิเนี่ยใกล้จะถึงตัวเขานะ สีหน้ามันจะอึ้งๆนะครับ คือผมก็เลยลองไปเทียบกับตอนก่อนๆดูนะครับ อย่างเช่นมุราซากิเนี่ย อ่า ในเมะเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็เป็นลูกบอลไปเลยเนาะ ก็คือการนำเอาอาโอกับอากะมารวมกันนะครับแล้วก็ปล่อยออกไปนั่นเอง มันก็จะเกิดอานุภาพในการทำลายล้างสูงมาก และทีนี้ผมก็เลยลองกลับไปอ่านตอนก่อนๆนะครับ ตอนที่โกโจปล่อยเหมือนกันเลยแหละ ตอนที่มันปล่อยเหมือนในเมะเลยแหละ ว่ามันมีลูกบอลอะไรไหม แต่ตอนที่ผมอ่านแรกๆอ่ะ ผมก็มองเห็นภาพติดภาพจำว่ามันก็เป็นลูกบอลนะ แต่พอลองไปย้อนอ่านดูดีๆแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ย มันจะไม่มีลูกบอลเลยนะครับ มันจะเป็นเหมือนอากาศเปล่าๆเลยนะแล้วก็ปล่อยไปอะไรอย่างนี้นะครับถ้าลองสังเกตดูดีๆนะคือมันจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยแล้วก็อากะนะครับจากตอนล่าสุดเนี่ยที่โกโจเขาได้ปล่อยไปหา Sukuna เนี่ยในการดีดออกไปนะครับก็คือมันก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะทีนี้ผมก็เลยสงสัยนะครับว่าเอ๊ะตอนแรกเนี่ยมันไม่มีเอฟเฟกต์อยู่แล้วหรือเปล่านะครับผมก็ได้ไปไล่อ่านมาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่โกโจเนี่ยเขาใช้อากะเนี่ยใส่โจโกะนะครับที่ในอนิเมะเนี่ยมันจะมีเป็นลูกบอลกลมๆนะครับ แล้วก็ดีดโจโกะออกไปเนาะพอเราย้อนไปอ่านเนี่ยตอนที่โกโจใช้เนี่ยมันก็มีนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ไอตัวนั้นนะนะและตอนที่ใช้ใส่อ่าโทจินะครับตอนที่เจ็ดสิบเอ็ดหรือเจ็ดสิบสองประมาณนี้แหละครับคือตอนที่โกโจเนี่ยมันใช้อากะเนี่ยใส่โทจิแล้วก็มันเป็นเส้นแบบเอฟเฟกต์แบบพุ่งไปเลยนะครับหรือว่าตรงส่วนนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นแรงปะทะที่แบบว่าโทจิมันแบบพุ่งไปเติมตุ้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 มไปก็ได้ครับเอออันนั้นก็ยังไม่ทราบได้นะครับแต่ว่ามันก็มีเอฟเฟกต์นะครับและส่วนของ อาโอะ เนี่ยตอนที่โกโจเขาใช้เนี่ยมันก็มีเอฟเฟกต์นะครับในการดูดโทจิเข้ามาหาตัวนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นตอนที่ดูดสิ่งรอบๆเนี่ยเข้ามาหาตัวนะครับเป็นลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้โทจิหลบซ่อนอย่างที่ได้อธิบายไปข้างต้นนะครับมันก็เหมือนจะมีเอฟเฟกต์ลูกบอลอะไรอย่างงี้นะครับซึ่งเราก็ต้องมารอดูตอนหน้านะครับถ้าโกโจเขาได้ใช้ อาโอะ เนี่ย ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ไหมนะครับถ้ามันไม่มีเอฟเฟกต์เนี่ยก็คือน่าจะกระจ่างแล้วนะแต่ในเมะเนี่ยเขาน่าจะลงสีแหละเพราะว่าทำให้คนดูไม่สับสนนะครับแต่เรื่องชื่อเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะครับอย่างเช่นที่โกโจเขาได้บอกว่า มุราซากิสีม่วงนะครับอาโอะสีน้ำเงินอากะสีแดงนะครับมันก็เป็นแค่ชื่ออะไรเรียกเฉยๆนะครับสมมติผมจะยกตัวอย่างนะครับเช่นโกโจเขาเรียกอาโอะสีน้ำเงินนะครับส่วนอากะสีแดงใช่ไหมถ้ามารวมกันปุ๊บ มันก็จะผสมได้เป็นสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเรียกเป็นมุราซากิสีม่วงนะครับเพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะครับจะเรียกตามสีเดี๋ยวมันก็จะมีสีเขียวสีขาวสีอะไรตามมาที่หลังอันนี้ก็น่าจะเคลียร์นะครับเพื่อนๆน่าจะเข้าใจได้ในส่วนนี้เนาะหรือไม่ก็จริงๆแล้วทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือจริงๆมันก็มีเอฟเฟกต์อะไรเหมือนเดิมหมดนั่นแหละครับแต่เพียงแค่ว่า <laughs> ผมไม่อยากจะคิดวิธีนี้เลยนะก็คือเพียงแต่ว่าอาจารย์เจเกะอาคุทามิเนี่ยแกลืมวาดนะครับ <laughs> ลืมวาดเอฟเฟกต์หรือว่าขี้เกียจวาดนะครับอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> เหมือนอาจารย์โทงาชิอะไรอย่างนี้ แต่มันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจารย์เจเกะเขาไม่น่าจะช่วยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเขาจะขี้เกียจวาดจริงๆเนี่ยไอตอนปล่อยมุราซากิเนี่ยมันน่าจะแบบตัดไปเลยแล้ว Sukuna รับอะไรอย่างนี้นะครับมันไม่ได้แบบการเดินทางมาถึงอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับส่วนจะให้เราคิดเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะว่าจริงๆแล้วมันก็มีเอฟเฟกต์แหละครับแต่ถ้าสมมุติมันใกล้เกินไปเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องมีเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลอะไรมากเนาะ มันก็เลยจะไม่มีลูกบอลอะไรอย่างนี้เหมือนที่เราเห็นในอนิเมะหรือว่าในมังงะช่วงแรกๆนะครับในส่วนนี้ก็น่าจะมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ ในตอนถัดไปเนี่ยเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าโกโจเวลาเขาใช้อากะหรือว่าอาโอะแบบดีด Sukuna ไปไกลๆเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมถ้าไม่มีเนี่ยมันก็กระจ่างเลยครับอ่านั่นแหละก็เป็นหัวข้อสกู๊ปสั้นๆนะครับหลังจากที่ได้ผมได้อ่านตอนล่าสุดนะครับก็ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรว่ามุราซากิหรือว่าอาโอะอากะมันจะเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าจริงๆแล้วมันมีเอฟเฟกต์หรือเปล่าหรือว่าที่จริงแล้วมันไม่มีก็อาจารย์แกขี้เกียจวาดหรือว่าลืมวาดอะไรประมาณนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถไปอ่านมหาเวทย์ผนึกมารตอนล่าสุดก็คือตั้งแต่ตอนที่สองร้อยยี่สิบสี่เป็นต้นไปแบบถูกลิขสิทธิ์แล้วก็แปลไทยนะครับเขาจะแปลเป็นรายตอนเลยนะครับก็คือตั้งแต่ตอนสองสองสี่ขึ้นไปแปลไปตลอดเลยก็เป็นการ์ตูนเรื่องใหม่ของแอปManga Plusนะครับจริงๆมันก็น่าจะแปลไทยตั้งนานแล้วนะเนาะแต่เขาก็เพิ่งมาแปลนะครับก็ไม่เป็นไรก็เพื่อนๆท่านใดอยากที่จะไปอ่านแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับสนับสนุนของแท้ด้วยก็สามารถไปอ่านได้ที่แอปManga Plusเลยนะครับก็มีแปลไทยแบบถูกลิขสิทธิ์แล้วนะครับและที่สำคัญนะครับยังอ่านฟรีอีกด้วยไม่เสียตังค์นะคุณก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันมาจนถึงตรงนี้นะครับการที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์พูดคุยกันอย่างสนุกสนานเนี่ยนอกจากจะเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วและการที่เพื่อนๆได้กดไลค์หรือว่ากดแชร์ออกไปเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยให้ผู้คนอื่นเนี่ยสามารถมองเห็นคลิปเราได้มากขึ้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ